ไปดูกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 มาเป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายธรรมะพระราชทานธรรมนาวาวังที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมศักดิ์อนุราชเสนาประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 มาเป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายหลักธรรมะพระราชทานธรรมนาวาวัง พร้อมเชิญผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมพระราชทานถวายแด่พระสารคามมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเจ้าอาวาสวัดสว่างวารีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามผู้ช่วยศาสตราจารย์เนตรชนกจันทร์สว่างรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและประชาชนร่วมในพิธีพร้อมรับฟังการบรรยายธรรมะในหัวข้อการเจริญอริยมรรคด้วยยา2เม็ดโดยพระราชญาณวชระชิโนภาสวิและคณะ วิทยากรจากมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยค่ะ
สำหรับการบรรยายธรรมในหัวข้อการเจริญอริยมรรคด้วยยา2เม็ดเป็นการอธิบายหลักธรรมคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักอริยมรรคมีมรรคมีองค์8อันเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ตามหลักธรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวทางไว้ในโครงการธรรมนาวาวังโดยได้เน้นย้ำถึงยา2เม็ดนั่นก็คือการยึดมั่นในพระรัตนตรัยและการเฝ้ารู้เท่าทันอารมณ์เพื่อให้น้อมนำไปเป็นแนวปฏิบัติพัฒนาจิตใจให้เกิดความสงบสุขและความเจริญงอกงามในธรรมค่ะ